วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตรวจเช็คสถานะว่าท่านเคยยืนยันตัวตนหรือถ่ายภาพใบหน้า ไว้กับธนาคารกรุงไทยแล้วหรือยัง โดยสามารถทำได้ง่ายผ่านแอปกรุงไทยและแอปเป๋าตัง ท่านที่ยังมีข้อมูลไม่ครบ สามารถถ่ายภาพใบหน้าผ่านแอปได้เลย หรือท่านที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตน สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ผมมีคลิปวิธียืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา ท่านสามารถดูคลิปได้จากลิงก์ข้างบนนี้ เพียงแค่ยืนยันตัวตนครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้งแอป Krungthai NEXT และแอปเป๋าตัง เพื่อความปลอดภัยและสามารถทำธุรกรรมได้ไม่สะดุด เตรียมความพร้อมสแกนใบหน้าก่อนโอนภายในเดือนมิถุนายน 2566 เมื่อ โอนเงินตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปต่อครั้ง ยอดโอนเงินรวมทุกๆ 200,000 บาทต่อวันต่อบัญชี ปรับเพิ่มวงเงิน 50,000 บาทขึ้นไป เรามาดูวิธีตรวจเช็คสถานะได้เลยนะครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเช็คผ่านแอป Krungthai NEXT ขั้นตอนที่ 1 เข้าแอป Krungthai NEXT เลือกตั้งค่า ขั้นตอนที่ 2 เลือกตั้งค่าความปลอดภัย ขั้นตอนที่ 3 เลือกอัปเดตข้อมูลใบหน้า เพื่อใช้ในการทำธุรกรรม จะขึ้นผล 2 แบบ ผลแบบที่ 1 คุณมีข้อมูลยืนยันตัวตนแล้ว ทั้งนี้เพื่อให้คุณทำธุรกรรมราบรื่นยิ่งขึ้น ขอให้คุณถ่ายภาพใบหน้าอีกครั้ง ผลแบบที่ 2 โปรดนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีเช็คผ่านแอป Krungthai NEXT วิธีเช็คผ่านแอปเป๋าตัง ขั้นตอนแรกเข้าแอปเป๋าตังเลือกเมนูโปรไฟล์ กรณียังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน จะแจ้งว่า รอยืนยันตัวตนเพิ่มเติม กรณียืนยันตัวตนแล้วก็จะขึ้นข้อความยืนยันตัวตนแล้ว ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็คการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง สรุปถ้าตรวจเช็คจากแอปแล้วขึ้นผลแบบที่ 1 คุณมีข้อมูลยืนยันตัวตนแล้ว ทั้งนี้เพื่อให้คุณทำธุรกรรมราบรื่นยิ่งขึ้น ขอให้คุณถ่ายภาพใบหน้าอีกครั้ง ก็ให้ท่านดำเนินการถ่ายภาพใบหน้าอีกครั้ง ถ้าขึ้นผลแบบที่ 2 โปรดนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ก็ให้ท่านดำเนินการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทา หรือที่ธนาคารกรุงไทยสาขาที่สะดวก ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ